ยกเครดิตให้กับน้าพุฒเลี้ยงปีใหม่มากับมือทุกช่วงวัยบอกเลยว่าเป็นน้าหลานที่สนิทกันมาก ทำเอาแม่แอฟถึงกับต้องซูฮอกให้เลยเพราะก่อนหน้านี้แม่แอฟได้มาพูดคุยในรายการดังทำเอาแม่แอฟถึงกับหลั่งน้ำตากับคำพูดของน้องปีใหม่จนแม่แอฟถึงกับบอกว่าก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะปกติแม่ลูกจะไม่ได้พูดอะไรกันแบบนี้รับชมคลิป ซึ่งในทุกๆวันเป็นเหมือนทั้งรักทั้งรบแต่ทั้งหมดทั้งมวลในสิ่งที่แม่ลูกพูดไปก็รับรู้ได้เลยว่าน้องปีใหม่เชื่อในตัวแม่แม้ในชีวิตประจำวันจะทำท่าไม่ค่อยฟังแต่มันก็ทำให้แม่ดีใจ เพราะสิ่งที่สอนไปทั้งหมดน้องก็ยังรับฟังเรียกได้ว่าการตอบของปีใหม่เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ซึ่งการสัมภาษณ์ในวันนั้นแม่ไม่รู้เลยว่าจะตอบอะไรแต่ก็บอกให้ตอบแบบธรรมชาติอยากจะพูดอะไรก็พูด แต่ก็อยู่ในความเหมาะสมสุดท้ายมันก็มาเป็นอย่างที่เห็นเพราะด้วยความที่ตอบออกมาจากความจริงใจซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นก็ต้องให้เครดิตน้าพุฒเพราะเขาเป็นคนเลี้ยงมาทุกช่วงวัยการที่เขาอยู่ด้วยกันการที่เขาเล่นกันมันคือการสอนเขาชอบเล่นชอบฟังน้าพุฒเสมอ